สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับในรายการคุณานนท์ชวนเพื่อนมาเล่นเกม เจอกันทุกวันจันทร์นะครับผม เวลานี้นะครับผมวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับผม รายการสดตลอดเลยตอนนี้ คุณอานนท์ก็กำลังเล่นเกมอยู่นะครับผมคุณอานนท์เล่นเกมอะไรครับ อ้าวไม่ใช่คุณอานนท์นะครับแต่ว่าใช้นามสมมติเป็นคุณอานนท์นะครับผม ชายะเอ้ยเหรอเหรอเสียงไม่เข้าหูฟังนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม ฮะ เออ เออโอเคอ่าโอเคตอนนี้ บอกเลยว่ามัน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 นะครับผมอย่าขยับหน้าจอเข้าอ่าหันหน้าจอมาหน่อย โอเคดีมากดีมากเออตอนนี้เออยิงยิงไปไปแล้วนะครับผมตอนนี้เออไปแล้วไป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 กูเสียงดังได้ไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้นะครับไปแล้วนะครับโอ้โหโหเข้าเข้าเข้าตลอดแล้วครับ โอ้โห เอ้าตอนนี้เอายิงยิงเออตอนนี้เริ่มยิงแล้วผมไม่ค่อยเล่นผมเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเกมเลยพากย์เสียงผิดเมื่อไหร่ก็ขออภัยเมื่อนั้นด้วยนะครับผม อ่า โอเคตอนนี้บอกเลยว่าโอ้โหเล่นอย่างมันมากๆเลยนะครับผมเออ ตอนนี้เล่นมันนะครับเออตอนนี้ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยนะครับพอดีว่าผมกำลังควบคุมการออกอากาศอยู่ยกยกจอสูงนิดนึงโอเคพอ เออตอนนี้ครับโอ้โหเออ เปลี่ยนครับเอ้า พร้อมสู้ครับเอ้าสู้เออเออยิงยิงไปยิงไปนะครับผม เออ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 ยิงแล้ว ยิงละเองอ่าเรามีเอฟเฟกต์ใส่ให้ด้วยนะครับผม เออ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 เอาไว้เอาไว้ เออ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  เออโหบอกเลยว่า มันพอสมควรเลยนะครับผม อ่าตอนนี้เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวจะทำอะไรอยู่ อ่า อ่ากำลังไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ครับ กำลังจะยิงนะครับ อย่าหันกล้อง หันกล้องโอเค เอาออกมานิดนึงหันมานิดนึง โอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว สูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อย โอเคเอ้ยยิงยิงยิง กดเสียงผิดเลยกูไอ้สัตว์ กูจะกดเสียงปืนนี้ไปกดเสียงอีกาเฉยเลยกู เออเออเออมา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 โอ้โห เออตอนนี้ครับ เราจะเล่นเต็มที่แล้วนะครับผม เออเออเออยิงยิง อ่า
Zile zile. I like it.
ยิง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 โอ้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 ตอนนี้เริ่มดีแล้วครับยิงมาได้แล้วครับผมเออ ตอนนี้ยิงแล้วครับ เออ มาแล้วครับผม มาเลยตอนนี้นะครับเออเอออ่าหันกล้องก่อนนิดนึงเอาโทรศัพท์มานิดนึงโอเค อ่า มาแล้วมาเริ่มที่เลย เออเย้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 เออ เอาเก้าอี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อ๋อนะครับเออเอายิง อ๋อนะครับอ๋อนะครับผม อาหารกล้องออกมานิดนึง นิดนึงไม่ต้อง โอเคอ่า บอกเลยครับว่าตอนนี้มันสุดๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเราจะทำเป็นรายการสดนะครับผมทาง ไอ จี เรานะครับสามารถดูรายการสดได้เลยนะครับผม อ่า หันกล้องนิดนึงหันกล้องนิดนึงโอเค อ่ากำลังดีนะครับผม อ่า อ่าตอนนี้ไปแล้วครับอ่า จะยิงแล้วครับ อ่า ไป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 เออ ต่อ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  โอ้โห มามาเอาตบมือแล้วหน่อย อ่า อ่าหันกล้องมานิดนึงโอเค อ่าครับอ่า เดี๋ยวจะยิงแล้วครับ จะยิงแล้วนะครับตอนนี้จะยิงแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะยิงตอนนี้แล้ว อ่านะครับผม โอเคนะครับผม อ้าวพักสักครู่ก่อนนะครับผม
รู้สึกไงบ้างระหว่างตอนนี้เราเรียนจบกันแล้วเราจะได้เจอกันอีกหรือไม่
เราได้เจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนัดเจอกันมาแบบ หาอะไรกินอะไรแบบนี้ก็แบบใครที่ไปต่อที่อื่นก็ขอให้โชคดี ขอให้สอบติดกันทุกคนเลยต้องกลับมาที่เดิมค่ะ
เวลา ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมว่าตอนเนี้ยตอนที่เราเรียนจบกันแล้วรู้สึกไงเพื่อน
ก็รู้สึกแบบ อ่า มันมีความสุขมากก็คือมีแต่ความทรงจำดีๆค่ะ
อืมแล้วรู้สึกเสียใจไหมตอนนี้เชื่อเชื่อเขาอำลากันแล้วอะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเสียใจตอนที่ เชอร์แบบมีน้ำตาแล้วเราก็ร้องไห้ตามเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคครับผมครับโอเค